ใส่ข้าวครับ ใส่ข้าว ข้าวฮ้อนๆกับตำบักหุ่งฮ้อน <laughs> ตำบักหุ่งเผ็ดๆ โอ้ คือสิแซ่บ ข้าวฮ้อนๆเลยครับ ใส่ข้าว ข้าวเหนียวฮ้อน แซ่บๆกันครับ แซ่บๆกัน จะกินหยังดอก <laughs> ใส่ข้าวเร็วๆ ตำบักหุ่งต่อครับ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่ครับ ฝานไว้ก่อนเลยครับ ใส่ในตู้เย็น ใส่บักหุ่ง โคกหน่อย ใส่หน่อย เต็มโคกแล้วครับ บักหุ่ง แซ่บๆกันครับ เดี๋ยวค่อยไปแซ่บๆกันนะครับ สีสันสิเป็นจั่งใดครับ มาได้ครับเด้อ ข้าวนำกัน แซ่บๆกันนะครับเด้อ ตำบักหุ่ง ผักก็มีผักบุ้ง ผักไทร ผักขา ผักแข้ง หน่อไม้ครับ ตุ๋นเป็ดครับ ตุ๋นเป็ด ตุ๋นปีกนั่นนะครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ เอาแกงหอยครับ แกงหอย แซ่บๆกันนะครับเด้อ แกงหอยใส่กะทิ แซ่บๆเหมือนกันครับ สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันคือเก่าครับ ยามบ่าย มื้อนี้ก็มีข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ข้าวเหนียวเพิ่งนึ่งแล้วครับ ข้าวเหนียว เหนียวฮ้อนๆครับ <coughs> โอ้ นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็มีแกงหอยครับ แกงหอย แกงหอยเชอรี่ใส่กะทิ ใส่ใบอีเลิศ ใส่ผักอีเลิศครับ แล้วก็ใส่ผักขาแหน่จักหน่อย แล้วก็มีปีกเป็ดครับ ตุ๋น ตุ๋นจน โอ้ เหลือแต่กระดูก <laughs> ตุ๋นจนเหลือแต่กระดูกครับ ตุ๋นปีกเป็ดครับ นี่ แล้วก็ตำบักหุ่งครับ ผักกับก็มีผักขา ผักแข้ง นี่เก็บมาจากหลังสวนเลยครับ มีผักไทรนำครับ ผักไทรก็มีบาด ผักไทรอยู่หลังสวน แล้วก็มีผักหนอก ผักหนอกก็มีด้วยครับ ผักบุ้ง ผักหนอกใหญ่ นี่ใบใหญ่ๆนี่ครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ มาแซ่บๆเหมือนกันกับหน่อไม้ มา มีหยังผักชีลาวก็มี ใส่ลงไป โอ้ผักเกษตรก็มี ผักเกษตรผักกระถินริมรั้ว มาแซ่บๆเหมือนกันครับข้าวเหนียวฮ้อนๆเก่า โอ้ฮ้อน แซ่บๆเหมือนกันนะครับนะ มา คำแรก แหกหมานเพิ่นว่า โอ้ย ยอด มาเลยครับเด้อ แซ่บกันยามบ่าย ปีกเป็ดครับ เลย ตุนใส่หม้อหุงข้าวครับ ง่ายครับ พอมันดีดมันก็เปื่อยเลยครับ ครับพี่เลย มาครับมา กินก่อน ตำบักหุ่งสุดยอดเลย มาเด้อครับเด้อ แซ่บเหมือนกันครับ เดี๋ยว ร้อนครับ ลองครับ กินกับข้าวเหนียวเลยครับ กับข้าว เจ้าก็กินได้ เฮ็ดเองนะครับ สูตรครูสาธิต แกงหอยเชอรี่ใส่กะทิ โอ้ แซ่บ ใส่โหระพา เฮ้ย มาได้ครับเด้อ โอ้ แซ่บอีหลี เฮ็ดเองเนาะ บ่แซ่บมันบ่รู้ไปครับ นะครับ แกงใส่กะทิครับ ใส่กะทิ หอยเชอรี่ อร่อย ตำบักหุ่งก็แซ่บครับ ตำบักหุ่งก็ตำเอง มาครับ แซ่บเหมือนกัน ผักบุ้งจากสวนครับ <coughs> บ่มีสารพิษครับ เก็บมาเมื่อเช้า นะครับ จำกัน โอ้ ตำบักหุ่งแซ่บเลย ยามบ่าย มาเลยครับเด้อ ปีกเป็ด ปีกบักใหญ่ครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับ <coughs> นึกว่าสิบ่เผ็ด มาครับ พอดีครับ ได้หอยมาจากบ้านนอกครับ เพิ่นส่งมาให้ แล้วมาแกง ทีแรกว่าจะกินแต่แกงหอย ที่เปิดตู้เย็นเข้าไป เห็นปีกเป็ด เลยเอามาตุนครับ พอได้กินกับตำบักหุ่ง จำแซ่บ แซ่บเลยครับ โอ้ มาเด้อครับเด้อ ยอดเลย ตุนตีนเป็ดครับ เดี๋ยวตักไว้ก่อน เปื่อย เปื่อย มาเด้อครับเด้อ โอ้นัว ผักบุ้ง ใส่ ใส่ กินกับตำบักหุ่งก็เข้าท่าเลยครับ มาเด้อครับเด้อ ตามกัน โอ้ เผ็ดแห้ง นึกว่า <coughs> บักพริกสิว่าเผ็ด กัน ตำบักหุ่งครับ ข้างนอก ลงมา โอ้ โคตรเผ็ดครับ มา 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 เผ็ด พอได้แก้เผ็ดครับ ไปดิ มาเด้อครับเด้อ ครับ แซ่บคือเก่าครับ โอ้ เผ็ดแฮง ผักนอก สดจักหน่อยก่อน หอยเชอรี่ครับ ครับ ตำบักหุ่งเผ็ด จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ เอาไว้ส่ำนี้ โปรดติดตามคลิปต่อไปครับ โอ้ ตำบักหุ่งเผ็ดอีหลีครับ แซ่บๆเหมือนกัน มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ